สอย
ปัญหาใหญ่
มานี่ครับมานี่มาเร็ว
อะไรวะนัท
มาทีมา นี่มาดูนี่สิครับนี่สวยไหม
อะไรวะ
ดนตรีนั่นคือชีวิตนะจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
ไป พี่พีทครับเสร็จยังครับ
จ้าจ้าเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่ปาที
ฮะ
คราวนี้นี่นะ แหลมเลย
อะไรแล้ว
รอต้องรอ
ไปนะ อ้าวคุณพาที
เฮ้ยพี่พีททำไมแต่งตัวแบบนี้ครับเอาผ้าคลุมออก
เฮ้ยจะดีเหรอมันโป๊
เฮ้ย จะดีเหรอนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่พาทีอย่างนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเซ็กซี่ตามสมัยนิยม
โอ้โห ฟอสพับผ้าเก่งจัง
ดูนี่
รู้แล้วนะ คุณพี่ครับ คุณพี่จะไปไหนล่ะครับ
อ๋อพอดีว่าจะไปงานเลี้ยงรุ่นที่มหาวิทยาลัยอ่ะ
มีชายหนุ่มตามไปด้วยนะครับ
ใครครับ
ผมเอง แน่ตกใจใหญ่เลย
ซะหน่อย แค่สงสารว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้โชคร้ายคนนั้น
เชอะ
เออคุณพี่ครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ยผมผมไปรับกลับนะครับ
โอ้ยไม่ต้องลำบากพี่หรอก
คือว่าพอดีเนี่ยผมจะไปกินบะหมี่แถวนั้นพอดีครับ
โอ้ยพี่พาทีทำไมไปกินบะหมี่ไกลจังอะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
เออก็ถ้าเกิดคุณว่างไม่ได้ทำอะไรก็จะแวะไปก็ได้นี่คะ เอามานี่ ไปนัด
เออพี่พาที
อะไร
บะหมี่อร่อยจริงเปล่าพาไปกินหน่อยดิ
ยุ่งนะ นี่ ไม่รู้เรื่องเลยไง
เอ้า ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
พี่ป๊อครับ
หืม
ลุงพาทีเนี่ยแต่งตัวนานจังเลยนะครับ
อืมก็อย่างเงี้ยแหละคนมันไม่หล่อเนี่ยนะก็ต้องทำอะไรนานหน่อยกว่าจะหล่อ
แน่ ฉันอยู่แค่ชั้นสองนะได้ยินนะเว้ย
อ๋อโอ้ยเนี่ยพี่พาทีเขาหล่อมากเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โห
หล่อจริงหล่อจริง
แค่ไปรับป้าพีทเนี่ย ต้องแต่งตัวถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
อ้าวแหมโธ่ คนที่เขาไปงานนี้กันเนี่ยนะเขาใส่ชุดราตรีกันก็เริ่มแต่งตัวให้เข้ากับงานเขาหน่อยสิ แล้วอีกอย่างนี่นะ คนมันหล่อ
แย่จริงๆเลยอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เบื่อมากๆเลยอ่ะตั้งใจกี่ทีกี่ทีไม่เคยเกิดความสำเร็จสักทีเลยอ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ย
ตั้งแต่ป้าสวยพูดมาเนี่ยพวกเราไม่เข้าใจเลยนะครับ
เห็นไหมไม่มีใครเข้าใจฉันเลยอ่ะ
พี่สวยครับคือพี่สวยพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้ครับพวกเราไม่เข้าใจหรอกครับ
โอ้ โห นี่ ดึกขนาดนี้แล้วอ่ะจะไปไหนคะแต่งตัวซะดำใช่
อันนี้ไม่ได้แต่งครับแถมมาแต่เกิด
แล้วตกลงจะไปไหนคะ
พี่พาทีก็จะไปกินบะหมี่นะครับ
ไปกินบะหมี่ ต้องแต่งตัวขนาดนี้นะโอ้โห เอ๊ะ หรือว่าไปกินบะหมี่ที่โรงแรมห้าดาว อย่างว่าไปรับรางวัลผู้จัดการแฟลตดีเด่นเป็นแบบว่าโล่เกียรติยศอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ ไม่ได้ไปรับโล่หรอกครับไปรับคุณพีท
รับคุณพีทรางวัลอะไรคะ
ไม่ใช่รางวัลครับคือไปรับคุณพีทจากงานเลี้ยงนะครับ
อืม
ไปนะครับ
โชคดีครับ
เออ
พี่ป๊อตครับกินแห้วไหมครับ
หวังว่าพี่พีทกับพี่พาทีเนี่ยคงจะเข้าใจกันสักทีนะ
ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยชอบป้าพีทเนี่ย แต่ผมก็ยินดีให้เขามาเป็นป้าผมละครับ เมื่อจะมาสักทีอ้าวมาละ
มาละ โอ้โหพี่พาที หน้าบูดใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเหรอครับ ฮะ ใครอะ แล้วค่ะ เฮ้ยพี่ปา เอ้าโอ้ยพี่ปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาไงเนี่ยแล้วรู้จักกับพี่พีทด้วยเหรอครับ
อ๋อ พี่กับน้องพีเนี่ยเรียนคณะเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ไปงานเลี้ยงโชคดีได้เจอกันครับ
อ๋อ
โชคร้ายมากกว่า
ไอ้ป๊อตนี่แกรู้จักกับพี่ป่าเขาด้วยเหรอวะ
เอ้ารู้จักสิเขาอยู่ข้างแฟลตนี่เองเขาเคยช่วยฉันเปลี่ยนยางรถ
แกมีรถด้วยเหรอ
ไม่มีฉันก็ช่วยเขาเปลี่ยนอีกทีนึง
ใจดีจังเลยนะครับช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน
คิดก็จ้างร้อยหนึ่ง
ขอบคุณพี่ปราบมากเลยนะคะที่มาส่งอะค่ะแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้ได้เจอกันอีก
อืมเรียกว่าพรหมลิขิตดีกว่านะครับ
ยมมาทูตลิขิตเหรอไม่ว่า
เออและคราวนี้พี่ต้องกลับมาอยู่ที่เมืองไทยนานคงจะได้มีโอกาสมาซักผ้าที่ร้านบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ฟรีใช่ไหมครับ
อ่า
ชะ เห็นแก่ตัว
เฮ้ยเขาล้อเล่นกันมั้งพี่
เออล้อเล่นนะครับฉลาดอย่างน้องพีทเนี่ยคงไม่คิดว่าจริงใช่ไหมครับ อ่าเอาเป็นว่าเออ คุณพาทีครับขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์ให้ติดรถกลับมาด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องแค่นี้เอง
<laughs> ถ้าอย่างนั้น พี่ไปก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ปราบกลับบ้านดีๆค่ะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดีครับพี่ปั๊บ
ค่ะ
สวยแล้วไม่ว่า
คุณป่าคือใครเหรอครับ
เขาเป็นแฟนเก่าพี่พีทนะสิ
จะบ้าเหรอไม่ใช่แฟนเก่าอะไรกันเล่า
พี่ปราบเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่พี่พีทที่มหาวิทยาลัยน่ะคนคนนี้นะเคยทำพี่พีทร้องไห้มาแล้ว
โอ้โหเคยถูกหักอก
โดนบอลเตะอัดหัวดิ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่เนี่ยเดินไปที่สนามบอลเองมันเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ได้ตั้งใจ หืมไม่เอาละไปอาบน้ำดีกว่า
ครับเนี่ย
ไปเราไปนอนดีกว่าไป เอ้ย
คุณพอทีครับ
ว่าไง
กินไหมครับ มันเหลือ
รักเธอเต็มใจให้หมดแล้วไม่เคยพอใจสักที คิดคิดแล้วกลายเป็น